หมูตรงไหนอะลูก
ฮะ
ไปเอาตรงไหนอะ
หมูตรงนี้ค่ะ สวัสดีทุกคน
ผมติดหน้า
สวัสดีทุกคนวันนี้ มากิน ซีฟู้ดนะ มีหมูด้วย อันนี้กินทั้งหมูกระทะแล้วก็กินทั้งปิ้งย่างค่ะ สวัสดีทุกคนนะ
ทานข้าวกันยัง
ทุกคนทานข้าวกันย่างวันนี้หนูมาทานกับคุณแม่ค่ะ ตอนนี้คุณแม่กำลังทาน กำลังตัก กระทะ นี่ แซ่บไหมเดี๋ยวกินโชว์เลย
ต้มยำ
ต้มยำวันนี้เป็นน้ำซุปแบบต้มยำ
สูตรใหม่
นี่นะคะ
ดูคนเดินผ่านด้วยนะลูก
ใช่ กินไม่ชวนเลยนะจริงเหรอบรรยากาศดีมาก หมากระทุร้อนๆหมากระทุ ไม่ชวนพี่เลย นี่ไงวันนี้ชวนแล้วมาชวนมากิน นี่ จะกินแล้วนะคะทุกคน
เลยมันเผ็ด
อืม
เผ็ดไหมน้ำซุป
อร่อยมาก น้ำซุปยังไม่ได้ลองเลยค่ะ คนผ่านจอ ไม่ต้องถามเลยว่าฝนตกไหม อร่อยมากค่ะ มากินโชว์ใช่ค่ะ กินท้าฝน อร่อยอร่อย
เดี๋ยวแม่ไปตักน้ำไอ้นี่ไว้นะน้ำอร่อย
ได้ค่ะน้ำอร่อย แกะกุ้ง สวัสดีทุกคนนะ เราจะกินหัวกุ้งกัน คนดูเกือบ100คิดได้เลยนะ กินอ้างเลย <laughs> วันนี้กินเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เพราะว่าจริงๆว่าอยากแบบมากินหลายรอบมากเลยแต่ว่าไม่ได้มีวันว่างเลย จริงๆวันนี้ก็ยังไม่ได้ว่างหรอกค่ะต้องกลับไปทำการบ้านแต่ว่า บอกแม่ว่าแม่ก็อยากกินหนูก็อยากกินก็เลยชวนกันมากิน
อันนี้เป็นเห็ดออรินจิอะลูก เนี่ยมีเห็ดด้วย
แกะตัว อร่อยมาก ASMR เหรอไม่ใช่ น่าอีทมากใช่ทุกคนน่าอีทมาก ร้านนี้เป็นร้านที่หนูแบบมาประจำเลย ไม่ประจำขนาดนั้นแต่ว่าเวลาจะมากินซีฟู้ดก็จะมาร้านนี้
เพื่อน ปูไหมอ่ะ
ปูมา ฮะ นี่ แกะ หัวละเท่าไหร่หัวละเท่าไหร่นะแม่
299
29ปุ๊บ กระเด็น หัวละ299ค่ะ
ไม่แพงที่นี่ไม่แพง
ใช่ ฝนตกไหมวะว่าตกค่ะ
ตอนแรกแป๊บ
ตกหนักมาก หนูมาแป๊บเดียวนะคะทุกคน
ๆอุ๊ย น้ำหยด
หลังคารั่วเหรอ โอ้ยมันหลุดเลยอ่ะ
เหมือนน้ำหยดตรงนี้เลย
เนื้อหลุดออกมาด้วย พิกัดร้านทีค่ะ ไว้เดี๋ยวบอก
เอ๊ะ เดี๋ยวมาจะปวด
ไฮสวัสดีจ้าพี่ข้าวเหนียวหิวเลย <laughs> หนู
ป้อนป้อนดูป้อนกุ้ง
<laughs> เดี๋ยวหนูป้อนให้ทุกคนกินนะแป๊บนึงหนูขอเช็ดมือก่อน
เหมือนรั่วเลยน้ำหยด
อะไรรั่ว ใช่หนูว่าเหมือนนะไม่อันนี้เป็นฟอง
อ๋อโอเค
ของปู นี่เดี๋ยวจะป้อนกุ้งทุกคน กินนะอ้ามอ้ามอ้าม อืม อ้าม อืม
น้ำต้มยำอร่อยมากเลย
อ่า กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ไปจับกันไป
นี่
นี่น้ำจิ้ม
น้ำต้มยำ
อ๋อ
นั่งอยู่ไหนไม่เห็นปะ
นกปูนปูนด้วยเหรอ อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ปูนปูนงาม อ่า อร่อยมาก อันนี้เป็นผัก อู้ ใจร้ายอยู่เลยเหรอคะ เผ็ดอ่ะทุกคน
อืมได้อยู่ได้ละ เผ็ดนะ กินแต่น้ำ
นี่ เรากินหมูเลยละกันกับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ อามปูนปูน อืม แซ่บแซ่บ อร่อยมาก กินเผื่อพี่ด้วยนะ นี่ ฉันจะมากด ความมีเธอแล้วคนสวยโอ้ยขอบคุณนะ
ผักสุกแล้วลูกเอาอีกไหม
ยังไม่ได้กินเลย เอาใหม่กินใหม่
อันนั้นไม่ค่อยหวานอันนี้หวาน
อืม
รสอันนี้จะดีลองกินน้ำอันนี้
เผ็ด โอ้ยพริกติดนิ้ว เหงื่อออกเลยค่ะ ว่าต้องทำการบ้านเพื่อมาดูเลย ดีมาก ปูค่ะ นี่วันนี้หนูตั้งใจมากินยั่วทุกคนเลยนะ น่าหนูขอแกะปู
น้ำหยด
ดึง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  ดึงดึง
เผ็ดนะลูกน้อย
อ่า น้อยๆจิ้มต่อ หืม ปูหวานมาก อร่อยค่ะ
ๆหวานไหม
เผ็ดเผ็ด อุ้ย
เนื้อสดมันจะเด้งเลย
ดึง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  อร่อยมาก
เคยจะชวนจิมมี่มาร้านเนี้ย
นะ จริงๆอยากชวนหลายๆคนมามากเลย เผ็ดค่ะ เผ็ดมาก
แม่บอกแล้วว่าเผ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นเผ็ด
จมูกแดง เผ็ด น่าฟินมาก ที่เกี่ยวมันไม่เผ็ดนะจะเผ็ดมากใช่ ตอนกินไม่เผ็ดตอนนี้เผ็ดแล้วค่ะ
บอกแล้วอย่าจิ้ม
จริงๆเคยจะชวนซินดี้แล้วก็คนอื่นๆมากินด้วยแต่ว่า ไม่มีโอกาสสักทีค่ะทุกคน
ว่างไม่ตรง
มากันไม่ตรงใช่เพราะว่า งานแบบไปกันคนละงานอะไรแบบนี้ จ้าเอ๊ะ ทุกคนหนูมาแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวหนูจะลงแล้วเพราะว่า เดี๋ยวหนูจะเอาโทรศัพท์ลงแล้วเพราะว่าอยู่ใกล้เตามันร้อน พ่นไฟ อ่า ค่ะแต่พอดีอ่านเติม ตลอด มีคนบอกว่าสังเกตป้ายสีส้ม อยากกินหมูแบบไม่จิ้มน้ำจิ้ม ไม่จิ้มก็อร่อย
พาไปดู ในตู้เปิดตู้
จะพาไปดูของกินค่ะ
หลังก็
อันนี้เป็นสลัด แล้วก็ เขาเรียกว่า ใช่อะไรไม่รู้ <laughs> นี่ค่ะขนมปัง เดี๋ยวหนูมาทำขนมปังกินแล้วก็มีผลไม้ ลำไยกล้วยลูกพับ แอปเปิ้ลสาลี่นี้ลองกองแล้วก็แอปเปิ้ล อันนี้ส้ม มีน้ำแข็งใสด้วย นี่ ของหวาน อันนี้ของหวาน แล้วก็มี ผลไม้ของหวาน นี่อันนี้ของสำเร็จรูป ที่เขาทำมาแล้ว นี่สปาเกตตี้หมูของเนี่ยของทอด แล้วก็อาหารตักๆ ขอบคุณค่ะแกงเขียวหวาน
น้ำยาปลา
อันนี้เป็นน้ำยา ขนมจีนน้ำยา อันนี้อะไรเหรอคะ
น้ำยาป่า
น้ำยาป่า
น้ำยากะทิ
อันนี้น้ำยากะทิ
อันนี้กุ้งยำกุ้ง
นี่
กุ้งยำกุ้ง
พี่เขาช่วยรีวิว
อันนี้หมาละ
อันนี้มาละ
อันนี้อะไรนะ
อันนี้
ปากกา
นี่ ตีนไก่ ของกินเยอะมากใช่อันนี้เป็น ขนมจีน แล้วก็มีซาลาเปาขนมจีบ อันนี้เป็นของสด นี่ทุกคนของสด ของสดเขาปิดไว้นี่ แต่เมื่อกี้หนูกินอันนี้หนูกินหมู นี่มีไก่ด้วย เยอะหมดโอ้ อันนี้ อะไรไม่รู้ ก็มีปลา มีหอยมีหมึก นี่ ของกินเยอะมากอันนี้หอย แล้วก็ หอย อีกตามเคย อันนี้แมลงภู่ หอยเชลล์เหรอ เอาตักอยู่แล้วก็ น้ำจิ้ม นี่อันนี้เนย นี่มีอะไรด้วย เยอะมาก แล้วก็มีพวกผัก กระเจี๊ยบ ข้าวโพด เห็ด นี่ แล้วก็ผัก ที่ล้างมือแล้วก็มีน้ำกดๆแล้วก็มีน้ำนี้ น้ำแข็งแล้วก็มีไอติม ช่องฮอรีวิว นี่ไอติม ไอติม แล้วก็ อันนี้เป็นกุ้งน็อกน้ำแข็งถ้าเราอยากกินแบบสดๆเขาให้น็อกได้เลย ก็มี ตำส้มตำกินเองตำเองเลย2 ครกนะคะ แล้วก็มีนี่ปู ตัวใหญ่มาก มันมีปูม้ากับปูลายใช่ไหมปูอะไรนะปูอะไร <laughs> นี่ตัวใหญ่มาก คนเลยแบบ ตัวใหญ่มากอ่ะแบบเข้ามือวาบ้าเลย นี่ อันนี้กุ้ง มีกุ้งใหญ่แล้วก็กุ้งเล็กแล้วก็มีกั้ง อันนี้อะไร อันนี้หมึก นี่อันนี้ปลา นี่ก็จะวนแบบนี้ ปูใหญ่มาก ใช่ค่ะ เนี่ย ก็จะเป็นนี่ ครบแล้ว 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 ไว้เดี๋ยวบอกพิกัดนะทุกคนแต่ว่ากินเสร็จแล้วบอกพิกัด หลายคนบอกว่าอยากได้พิกัดเพราะว่าน่ากินมาก
ที่สำคัญถูกด้วย
ใช่แบบคุ้มมาก แล้วก็เตาแบบว่าเขาให้เลือกหนึ่งเตาแต่ถ้าเราจะเพิ่มใช่ไหม
รวม refill ขนมผลไม้เค้ก
ใช่ อันนี้รวมทุกอย่างเลย รวมทุกอย่างเลยทุกคน หิวเลย รู้วิธีน้องน้ำแข็ง หนูเคย หนูอ่ะสายกินใช่ไหม หนูอ่ะไปหลายที่มากๆ หนูก็จะแบบ รู้ว่าแบบมีที่ไหนอะไรยังไง พิกัดต้องเข้าได้เลยไว้เดี๋ยว เพราะว่าบอกว่าราคาเท่าไหร่ค่ะ ว่ามากินบ่อย ถ้าเป็นแบบว่าอยากมากินพวกนี้ ว่าชอบหมูอันนี้มาก มันเป็นหมูหมักทุกคน แล้วก็ อร่อย ไม่จิ้มก็อร่อย ร้านปิดกี่โมงคะ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ไม่จำกัดเวลาเปิด3 โมง
ไม่จำกัดเวลา
เปิด3 โมง
เปิด3 โมง ไม่จำกัดเวลานะทุกคน น่าสนใจ ไม่จำกัดเวลาด้วย อร่อยอร่อย มีตอนหนึ่งหนูเคยกินตั้งแต่3 โมงถึง6 โมงแล้วก็ นั่งยาวไปถึงกลางคืนเลยช่วงที่แบบว่าว่างๆไม่จำกัดด้วยนะน่าสนใจใช่ถ้ากลางคืนเขาก็จะมีดนตรีสดด้วยแต่ว่าตอนนี้ช่วงเช้าอยู่เลยยังไม่มีค่ะ โอเคว่าไปแล้วนะทุกคนไว้เดี๋ยวไลฟ์หน้าว่าจะมาบอกว่าพิกัดอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบอกต่อแบบของดี <laughs> เพราะมันต้องเข้าแล้วนั่น เราของดีบอกต่อไงเราบอกต่อว่าแบบน่าอร่อยอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไม ปู
ดูตั้งเดท
ปูตั้งเย กิน10 นาทีเดินเรื่องของ10 ชั่วโมง <laughs> กินเผื่อด้วยได้ไว้เดี๋ยวไลฟ์หน้าว่ามาบอกว่าพิกัดอยู่ที่ไหนนะคะ บ๊ายบาย ได้เลยพี่น้ำฝนพี่น้ำฝนเข้ามาด้วย ได้เลยเดี๋ยวหนูมาบอกพิกัดเนาะ อ๋อหน้าพี่มารีนหน้าพามารีนมากินด้วยใช่ไว้เดี๋ยวครั้งหน้าจะ พาคนอื่นมากินด้วยพาเบอร์นิบ้ามากินด้วยกันหรือเจนสี่ดีไว้แบบ มีงานอะไรกันก็ชวนมานั่งกินกันที่นี่ บ๊ายบายว้า